สวัสดีครับหมออัดนะครับวันนี้จะมาคุยในหัวข้อสามเหตุผลที่สนับสนุนว่าการทานอาหารครบห้าหมู่ได้สารอาหารไม่พอเพียงนะครับย้ำนะไม่พอเพียงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะประโยคที่เรามักได้ยินเสมอเลยนะครับก็คือว่าการทานอาหารครบห้าหมู่เนี่ยได้สารอาหารที่พอเพียงแล้วนะครับไม่ได้จำเป็นต้องทานอาหารเสริมใดๆหรอกเพราะว่ากินแค่อาหารครบห้าหมู่เนี่ยได้สารอาหารพอเพียงแล้วนะครับวันนี้หมอจะมีสามเหตุผลที่มาช่วยสนับสนุนว่าเรื่องที่พูดเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับผมการทานอาหารห้าหมู่ได้อาหารที่ไม่พอเพียงมันมีเหตุผลอะไรกันบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งเขาพบว่าอาหารในยุคปัจจุบันเนี้ยมันมีสารอาหารน้อยลงกว่าในอดีตสมมุติว่าเราเอาผักกาดขาวเหมือนกันปลูกตามวิธีตามธรรมชาติเหมือนกันเลยนะผักกาดขาวทุกวันเนี้ยเมื่อเทียบกับ สามสิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมาตรวจดูเขาพบว่าไม่ใช่เพียงแค่ผักกาดขาวนะอาหารทุกวันเนี้ยมีสารอาหารน้อยกว่าในอดีตเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าปลูกด้วยวิธีตามธรรมชาติเหมือนกันเป็นเพราะอะไรล่ะส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณภาพของดินเราสภาวะแวดล้อมเราแย่ลงนะครับอย่างเรื่องของผักเนี่ยมีสารอาหารในตัวมันเองเนี่ยมาจากไหนนะครับหนึ่งเลยคือมาจากดินพืชผักเหล่านี้จะดูดแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดินเนาะขึ้นมาอยู่ในตัวเขาเองแล้วก็ใช้การสังเคราะห์แสงเนี่ยเพื่อสร้างวิตามินสร้างสารอาหารต่างๆที่อยู่ในผักพอเวลาที่สารอาหารในพืชผักต่างๆเหล่านี้มันน้อยลงแล้วเนี่ยสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารเวลาที่กินพืชผักเหล่านี้เข้าไปเขาก็ได้สารอาหารน้อยลงด้วยเพราะว่าพืชผักมันมีสารอาหารน้อยลงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของสัตว์เองเนี่ยก็จะมีสารอาหารที่ลดลงด้วยเช่นกันพอเวลาสัตว์ที่มากินสัตว์เขาก็จะได้สารอาหารลดลงไปเป็นทอดๆนะครับแล้วอย่างคนเราเองเนี่ยกินทั้งพืชกินทั้งสัตว์เราก็ได้สารอาหารเหล่านี้ที่มันลดลงเช่นกันนะครับต่อมาข้อที่สองนะครับในช่วงครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยโลกเราเนี่ยอยู่ในยุคอุตสาหกรรมยุคอุตสาหกรรมเนี่ยคือเราผลิตเป็นปริมาณมากเพื่อต้องการเลี้ยงคนปริมาณเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราผลิตในปริมาณมากเนี่ยมันมีการเร่งโตนะครับต้องการจะปลูกให้ได้เยอะๆแล้วก็ต้องการจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเร็วๆเดี๋ยวนี้ปลูกพืชเนี่ยสมมุติว่าจากเดิมที่เราเคยปลูกผักชนิดเนี้ยใช้เวลาสองอาทิตย์ถึงจะเก็บเกี่ยวมาทุกวันนี้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เห็นไหมว่ามันเร็วกว่ากันเยอะเลยพอเร็วกว่ากันเยอะแบบนี้ผลที่เกิดคืออะไรการดูดซึมสารอาหารต่างๆเนี่ยของพืชผักเหล่านี้มันยังได้ไม่เต็มที่เลยเราก็เก็บเกี่ยวแหละเพราะว่าตอนนี้เรามีสารเร่งให้มันชิ้นโตมาเท่ากันหรือโตมากกว่าด้วยนะครับผมอันนี้ก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งรวมถึงเรื่องของปศุสัตว์ด้วยนะทุกวันนี้ไก่เลี้ยงมาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเรากินได้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็ทำให้สารอาหารเขามีน้อยลงเช่นกันนะครับเหตุผลข้อสองก็คือเราอยู่ในยุคอุตสาหกรรมแล้วเราเร่งให้มันโตเร็วเก็บเกี่ยวเร็วนะครับ